หลังจากช้างน้อยเจือจุนวัย 4 เดือน ถูกพามาที่โรงพยาบาลช้างศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยพร้อมกับคุณแม่ เพื่อรักษาอาการเจ็บตา และได้รับการฉีดสเต็มเซลล์มากว่า 3 สัปดาห์แล้ว พบว่าแผลที่กระจกตาปิดสนิทแล้ว ทดสอบการมองเห็นมีการตอบสนองทางบวกกลับมามองเห็นแล้วหลงเหลือแต่แผลเป็นขนาดเล็กที่กลางกระจกตา ซึ่งแผนต่อไปคือการปรับยาหยอดตา เพื่อช่วยลดการเกิดแผลเป็นอีกสักพักก็จะได้กลับบ้านแล้วค่ะขอขอบคุณโรงพยาบาลศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ภายใต้การดำเนินงานของสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ที่มีภารกิจในการดูแลสุขภาพช้างเลี้ยง และรักษาช้างเจ็บป่วยทุกกรณี ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาล ภาคเอกชน และเงินบริจาคจากประชาชนทั่วไป ภายใต้กองทุนศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย หากสมาชิกท่านใดสนใจร่วมสนับสนุนการรักษาช้างของโรงพยาบาลช้างสามารถสนับสนุนได้ที่หมายเลขบัญชีกองทุนศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ที่แอดมินแปะไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ รักช้างเราจะช่วยช้างไปด้วยกันนะคะ
รุ่นนี้เนื้อแน่นกว่ายายเต้ามีนา มีนาแลดูหลวมๆเธอทำอะไร
ทำหน้าแบบทำอะไร ทำอะไรเธอจะทำอะไร
นางจะหนีนางจะหนี ควานที่นี่นอกจากชอบจับนมช้างแล้วแอดที่นี่ชอบจับไข่หมาด้วยเหรอคะ
ใช่
แม่มันนิ่มนะเมื่อเช้านมหมาก็น่าจับนิ่มอุ้ยเธอกล้วยสวยจังเลยจะมาขโมยกล้วยได้ไหม
เออ ที่เหรอโอ้ยอันนี้นี่เจ้าของมาแล้วคาเฟ่ Elephant มาแล้วอ๋อมาหาน้องจุนจุนใชู่ไหม
อ๋อคาเฟ่แล้วแฟนคุณหน ไม่ให้รับกลับนะคะ
ไม่ให้กลับแล้วนะคะ
ไม่ให้กลับแล้วนะคะอยู่นี่เลย
<laughs>
คาเฟ่ Elephant แม่เป็นบ้านของน้องเจือจุนนะคะใครที่อยากจะเจอน้องหลังจากที่ถ้ารักษาตัวเรียบร้อยแล้วกลับบ้านก็ไปเจอที่คาเฟ่ Elephant ที่เชียงใหม่ได้
ใช่ แม่แตงค่ะแม่แตง
แม่แตงครับผม อาจุนจุน วันนี้แอดทั้งสองพลังเกินร้อยค่ะไม่แม่หาวประมาณ48รอบแล้วนะคะตั้งแต่
เดี๋ยวน่าจะไปหลับสักแป๊บนึง
ขอนะไปงีบสักหน่อยก่อนที่จะไป
จะได้มีพลังในตอนบ่าย
เจอเต้ามีนาในตอนบ่ายนะคะ
จูนเอาเสาอันนี้กลับบ้านด้วยไหมน้องดูชอบเสาอันไหนคะเสาบ้านนี่เหรอคะ
ดูชอบอมสาวเนียนกริปทีเดียว
เลี่ยมเลย
เลี่ยมกริปทีเดียว
อุ้ยดูหางเขาสิ
พี่จอนของจุนจูนเอ็ดเวิร์ดของมีนาค่ะ
เออ อุ้ยดูหางเขาเป็นแง่งๆอย่างนั้นนะ
ใช่หางปลา ปลาแบบแพงอันเนี้ย
เออปลาใหญ่ด้วยนะ
ปลาใหญ่อันนี้
กินกล้วยที่ขาด้วยไม่รู้
จะไปแม่แตงเดือนหน้าจุนจุนจะกลับหรือยังเนาะกลับเถอะอยากเจอ
นั่นน่ะสิ
ทางนี้ก็ไม่อยากให้กลับ
ไม่ให้กลับแม่ยังไม่ให้กลับ
ทางนี้ก็ไม่อยากให้กลับ
รอเข้าโรงเรียนนี่เลยไหม
เออ
แม่อีก2 ปีก็เข้าโรงเรียนแล้วนะรอไหม
คาเฟ่มาเปิดตรงนี้ก็ได้
รอไหมลูกยก
ยกเขา
Elephant Cafe มานี่นะคะ
โอ้กินหญ้าแน่ โอ้สลีดนะคะ
จุนเท่ากับกินหญ้าได้มีนาเท่ากับไม่ได้ <laughs> นี่คือช้างเลี้ยงที่ได้รับการเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กนะคะเขาก็จะคุ้นชินกับอาหารของช้างเลี้ยงที่พี่ควานให้พี่ควานให้อะไรเขาก็กินแน่
อยากบิดตูดจังเลย
น้องมันเขี้ยวเนาะ
อยากบิดตูดจังเลยอ่ะ
ดูหางใช่ไหมดูคนหางใช่ไหม
อยากเอาย่อมไปทำไมต้องอันนึง
เมื่อวานมาแต่นั่งทำงานจนค่ำเลยนึกได้ตอนที่ขี่รถออกมาว่าว่าจะไปอาบน้ำแล้วก็มาเล่นกับจุนไม่ได้มาสักกำเจ้า <laughs> ลืม กว่าจะออกจากตึกก็นั่นแหละที่ทักไปอะกี่โมงแล้วว่า 2 ทุ่มแล้วมั้ง เข้าห้องตั้งแต่ไลฟ์แรกตี 5 กว่าๆแล้วค่ะขอพักมั่ง
เจ้าของร้องไห้แล้วจุนบอกรอก่อน
เจ้าของร้องไห้แล้ว ฟ้องแอด คมแสนโดดงาน นักวิ่งคมแสนโดดงาน
คมแสนโดดงาน ไปเกิดกิ้งบนสันเขื่อนเรียบร้อยพี่คมอ๋อแสดงว่าเชือกหลุด
อ๋อ
<laughs> เชือกหลุด
เชือกหลุดนิดนึงนะคะเพราะว่าเห็นพลายถี่นะคะเมื่อเช้านะคะ655ของมีนาเป็นเงาะไปแล้ว600 <laughs> อีกเหลือแค่55ที่เป็นของตัวจริงใช่ไหมคะ
เออ
ที่เหลือเป็นเงาะ
ไปเธอ ไปทำงาน
ทำงานอะไร
ทำดีมาก อร่อยชุดเลยค่ะ
ฝากพ่อตั้มอย่าให้โจโจ้จีบสมศรีนะคะต้องเป็นพี่ทูเท่านั้นค่ะ
อาจุน
ทูสีกับทูมี่เอาล่ะทีมไหนจะชนะไฟกันไปไฟกันมาสรุปว่าได้ที่คุณยายอีลาน
เมื่อวานพี่เห็น
ใครง่วงนะ
พี่มีนาไหมลูก โอ้ย
ใครง่วงนะกินนมแล้วมันก็ง่วงนอนเหรอโอ้ง่วงนอนเหรอ
นอนไปลูกไป
นอนเหตอลูกไปนอนเหลูกไป
นอนเตอร์
นอนคนเก่งนอนซะลูกไป
คันตูด
คันตูด โอ้ยโอ้ยเดินตุปะตุเป๋มากง่วงง่วง
โอ้โอ้โอ้อะไรน่ะ
นอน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 
โอ้โอ้
มันเคี้ยวจังเลยนอนไปเลยจ้านอนไปเลยจ้า
น่ารักอ่ะ
แม่แล้ววันนี้คือเห็นทุกอย่างที่แบบ Amazing มากวันนี้
เออ
นอนซะลูกนอนซะพี่จะไม่เสียงดังนะลูกนะ
น่ารักเราจะลดเสียงลงเราจะไม่เสียงดังเพราะน้องหลับแล้วนะคะ
เราจะลดเสียงลงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้ องตื่นแม่
อย่าไปตบตูดให้จังเลยอ่ะ
แม่โมนาน้องเจือจุนน่ารัก
หลับหลับ
หลับแต่ใครรับเพราะว่าดูตาแล้วคือหูเลยว่าแบบใครรับขนาดนั้นแม่อย่าเสียงดังเดี๋ยวฉันบุกเธอนะ
เสียงดังสิ ฉันอุตส่าห์เงียบเสียงนะแม่ห้ามเสียงดัง
แม่เห็นเท้าน้องไหมว้ายน่ารักมากเลย
สเตรทขาเหมือนพี่มีนาเลย
ประมาณเท่าฝ่ามือเราอะ
หนูต้องนอนสเตรทขาอย่างพี่มีนาด้วยนะ หลับจริง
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 ง่วงนอน ไม่ใช่แบตอ่อนแม่นี่น่าจะแบตหมดเลยแหละเพราะว่าดูจากตาแล้วแม่ดูทำขา <laughs> ทำอะไรลูก
มันคนยกขาข้างหนึ่ง
มันถนัดแบบนี้เนาะ
อยู่ในโหมดสอนง่ายนะจุน
อยู่ในโหมดว่านอนสอนง่ายค่ะเนี่ยใช่บอกว่าให้นอนก็นอนจริง
ของจริง ของจริงไม่สนเลยนะว่าใครมา
แม่เร็วๆ
ไม่สนเลยนะว่าใครมาปิดเสียงเลย
จริงฉันก็ว่างั้นแหละ
ไม่สนเลยว่าใครมา
ปิดอันนี้ก็พอเดี๋ยวเขาจะรู้
แอดมาโหมดนั่งเฝ้าน้องส้มจุกนอนเลยนะ
จ้า
ชุนชุนหลับ
ข้างหน้าใช่ไหม
ของแท้
อันนี้ครบแล้วกะสัมภาษณ์ครบแล้วกะ
แท้เลย
อ๋อเลิศมากบอกน้องเราอยู่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวเปิ้ลไลฟ์เสร็จแล้วเปิ้ลจะพาไปตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วจ้ะอยู่ที่แสนหวานเนี่ยจ้าจ้า
เขาค่ะเขาควรยกขาข้างนึงเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
แม่ร้องเสียงดังนะน้องหลับอยู่
ช้างเด็กน่ารักจริงๆค่ะแล้วแม่สังเกตดูนะฝ่าเท้าน้องจะไม่มีลายนะคะจะไม่เหมือนกับช้างอายุเยอะที่ดอกยางจะอลังการนะแม่ ฉันนั่งไปเลยละกันไหนๆก็ไหนๆ แย่ง เจตุ้ยรับปิดจ็อบพี่ทุแย่งเด็กๆค่ะแย่งกันดีนัก เจเจตุ้ยตุ้ยเหรอแม่
อะไรนะ
เขาบอกว่าเจสุดท้ายไม่ต้องแย่งกันค่ะสีกับมี่เพราะว่าเจเจตุ้ยตุ้ยจองนะคะพี่ทุ
อ๋อ จะได้ตุ้ยจองพี่ทูใช่ไหม
แม่ปัดยุงให้
โอ้ย
อุ้ย เสียงมันเบาเราต้องเอาไมค์ขึ้น เอาไมค์ขึ้นเหรอ
เพราะว่าเราเสียงซอบแซบกัน
เราจำเสียงชอบแซบ
อยากเห็นบาลันนอนอ่ะ บาลันจะนอนไหมอ่ะ
บาลันไม่เคยนอนเลยอะเธอ
เออ
ตั้งแต่แม่เขา
โอ้โอ้สะดุ้ง
สะดุ้งอะไรอะ
อะไรอ่ะสะดุ้งอะไรลูกฝันร้ายเหรอ
ฝันร้าย
ฝันร้าย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออเอาใหม่เออ
ไม่ โอ้ นอน อะไรวะเนี่ย นอนง่ายจัง
สะดุ้งแบบตาเต้งเลยนะ
เออ
คนตลกเลย
ละเมอเหรอ ละเมอ
กระตุกแบบลุกขึ้นมานั่นแหละ
เออ
เออเออเออแม่หัวลูกเนาะแม่เนาะ
สะดุ้งเสียงเครื่องบินเหรอ
มันง่วงนอนโอ้อากาศมันดีเนาะ
แมงวันเข้าปากแล้วจุนจุน
น่านอน
แม่บอกว่าแมงวันเข้าปากแล้วลูก
ก็น้องอ้าปากจริงๆอะ
หลับจริงจังนะ
น่าเอ็นดูมากสำหรับช้างเด็กนะคะช่วงเวลานอนคือช่วงเวลาที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเราก็จะเงียบเสียงเพราะว่า
ใช่
ไม่อยากให้น้องตื่นไม่อยากให้รบกวนเวลาน้องนะคะเพราะว่าการนอนมีผลต่อพัฒนาการมีผลต่อการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายช้างเด็กนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่แม่ๆมาเจอช้างเด็กเวลาเห็นเขานอนนะแม่หรือไม่ใช่ช้างก็ตามค่ะสัตว์อะไรก็ตามหมูด้งหมูเด้งใช่หมดนะคะในกรณีที่เขาเป็นเด็กอยู่อะแล้วเขานอนนะแม่
นอน
อย่าไปตะโกนเรียกเขานะคะอย่าไปตะโกนเรียกน้องให้น้องตื่นเพราะว่าพอการนอนหลับมันไม่เต็มที่อะค่ะพัฒนาการแล้วก็ภูมิคุ้มกันของน้องจะตกนะคะไม่ดีนะอย่าไปกวนเวลาเจอช้างเด็กหรือสัตว์เล็กๆอะไรก็ตามนะคะถ้าเขานอนให้เขานอนให้เต็มที่ไปเลยนะคะ
คือเขานอนง่ายมากนะนี่ขนาดเจอรถผ่านไปผ่านมาก็คือฉันก็ยังนอนอยู่
ความง่วง สงสารบาลันจังเลยอะไม่มีโมเมนต์นี้เลยแม่ดันก้นตลอด ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เดินจ้ะเธออย่ามานอนการกินและการนอนทำให้เธออ้วนเธอต้องเดินจ้ะเธอต้องเป็นซูเปอร์โมเดล
สะดุ้งตื่นนอนต่อเนาะ
ใช่แม่สะดุ้งตื่นแบบตาเต้งเนี่ยเมื่อกี้แบบเหมือนตื่นแล้วอะ
เออ
แต่ก็นอนต่อ <laughs> ฉันงงมาก
ความง่วงเอาชนะทุกสิ่ง
ใช่ความง่วงของเด็ก เด็กน้อยดูเล็บนางแน่นะคะพอดูเล็บดูเท้านางแน่เอ้ย
เออ
มันเขี้ยวจังเลยลูกเอ้ย ได้เวลาโมฟเราจะให้น้องนอนอย่างสงบนะคะ